อ่ะเจอกัน อีกคลิปหนึ่งสายๆเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่ เมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าถ่ายไปคลิปหนึ่งก็ <laughs> โอ้ฝนมาพอดีพี่น้องเอ้ยฝนมาพอดี ฝนมาก็มาไม่แรงหรอกพี่น้อง มาแบบปุ๊บปุ๊บแป๊บแป๊บมา20 นาที15 นาที ตกก็ประมาณนั้นแหละพอจะไม่แค่เรียกว่าพ่อแต่รำคาญพี่น้อง พ่อแต่อ่อยหญ้านั่นแหละ น้ำก็ นิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ย แต่หลายพื้นที่ก็ โดยเฉพาะทางอีสานตอนบนเนาะอีสานตอนบน ก็มี FC คอมเมนต์มาหลายจังหวัดเหมือนกันบอกว่า ฝนตกเพิ่นว่าเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนเพิ่นว่า ตอนนี้ก็น้ำท่วมน้ำไหลน้ำหลาก ก็คือว่านะคือเป็นธรรมดาพี่น้องธรรมดาในช่วง เดือนกันยา มันเป็นช่วงฤดูน้ำหลากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็เลยมาบวกกันกับไอ้ช่วงที่เรากำลังใส่ปุ๋ยฮับฮวงอะเนาะ ก็มี หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถาม เหมือนกันเกี่ยวกับไอ้ ใส่ปุ๋ยแล้วฝนตกใส่ปุ๋ยแล้วน้ำไหลอะไรพวกเนี้ย ว่าไอ้ปุ๋ยมันจะไปกับน้ำไหมมันสิมีประสิทธิภาพบ่ หรือว่าต้องหว่านซ้ำหว่านอะไรนู่นนี่นั่นไหมอะไรก็ถามกันเข้ามาพี่น้องถามกันเข้ามา ไอ้แนวทางเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยผมก็ เคยเฮ็ดไปกับหลายคลิปพี่น้องหลายคลิป รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับไอ้ การใส่ปุ๋ยให้มันมีประสิทธิภาพเนาะ ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าการเลือกปุ๋ย การเลือกปุ๋ยนี่มันมีส่วนพี่น้องมีส่วนเด้ มันมีส่วนกับไอ้ประโยชน์ที่เราจะได้ว่าง่ายๆก็คือความคุ้มค่านั่นแหละความคุ้มค่าที่เราจะลงทุนไปนั่นแหละ ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งไอ้คลิปที่ผ่านๆมาก็คือมัน ไอ้ปุ๋ยเคมีในปัจจุบันนี้นะพี่น้องปุ๋ยเคมีในปัจจุบันนี่นะ มันมีสองแบบพี่น้องมันมีสองแบบ ผมเคยพูดไปแล้วว่ามันมีปุ๋ย ปุ๋ยคอมพาวด์กับปุ๋ยเบลเบน ก็คือมัน ไอ้ปุ๋ยไอ้ คอมพาวด์นี่ก็คือเป็นปุ๋ยที่เป็นสีเดียวนั่นแหละพี่น้อง ที่มันรวมทั้ง3ธาตุไว้ใน1เม็ดนั่นแหละมันเป็นปุ๋ยละลายช้าอะไรพวกนั้นแหละคือ อันนี้คือเป็นส่วนที่1นะส่วนที่2ก็คือเป็นปุ๋ยที่แยกเม็ดสี แยกเม็ดสีก็คือกระสอบหนึ่งมันมีหลายสีนั่นแหละพี่น้องกระสอบหนึ่งมันมีหลายสีมันที่มี2แบบพี่น้องมันมี2แบบเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานเนี่ย การใช้งานเท่ากับเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะเด้พี่น้องบางครั้งนี่มัน สูตรเดียวกันเด้ สูตรเดียวกัน แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยที่พืชจะได้รับเนี่ยหรือว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมันต่างกันนะพี่น้อง มันเขาเรียกว่ามันต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา คือกันกับไอ้การเลือกปุ๋ยโดยเฉพาะช่วงรับรวงในช่วงนี้หลายพื้นที่ก็น้ำไหลน้ำหลากแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นน่ะการเลือกปุ๋ยจะมาใช้เนี่ยมันสำคัญพี่น้องมันสำคัญเด้ บางทีนี่ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วแหละบอกว่า ปุ๋ยอย่างเช่นปุ๋ยไอ้สูตรไอ้15เนี่ย ปุ๋ยสูตร15ก็มี2แบบเลยพี่น้องมี2แบบเลย สูตร15แบบปุ๋ยคอมพาวด์ อันที่1อันที่2ก็ปุ๋ยสูตร15แบบปุ๋ยเบ้าเบน มันมี2แบบคือกันเด้เพราะฉะนั้นน่ะการเลือกใช้เนี่ยพี่น้องมันต้องให้เหมาะกับพื้นที่เรา ผมเคยพูดไปแล้วว่า นาน้ำเยอะนาน้ำไหลโดยเฉพาะ ไอ้ช่วงนี้คือฝนก็ตกหนักเนาะฝนตกหนักตกแห้งเพราะฉะนั้นมันจึงมีความเสี่ยงที่สำหรับพื้นที่ที่เป็นนาลุ่มนะเนาะเป็นพื้นที่ที่เป็นนาลุ่มเนี่ยคือมันสิมีความเสี่ยงในเรื่องของ การชะล้างการระเหิดระเหยหรือว่าคือมันบ่แน่นอนนะพี่น้องมันเสี่ยงที่น้ำมันจะที่ปุ๋ยมันจะไหลไปกับน้ำ ก็มี คอมเมนต์เข้ามาถามเหมือนกันบอกว่าใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่ 2-3 มื้อฝนตกมามันปุ๋ยมันสิไปกับน้ำบ่ คือมันไปอยู่แล้วพี่น้องไปอยู่แล้วแหละ ส่วนจะไปมากไปน้อยก็ มันอยู่ที่ชนิดปุ๋ยแล้วก็ เขาเรียกว่าพื้นที่ด้วยบางพื้นที่เนี่ยมันบางทีฝนตกมาเนี่ย แต่ทีนี้น้ำมันไม่ไหลไปไหนแต่น้ำมันเยอะแบบเนี้ยมันก็อาจจะระเหิดระเหยไปน้อยหน่อยแม่นบ่ล่ะแต่สำหรับบางพื้นที่เนี่ยมันเป็นนาลุ่มแล้วทีนี้มันเป็นนาน้ำหลากนะมันสิไหลทะลุไปหมดเลยมันก็อาจจะ หอบปุ๋ยไปมันก็สิเฮ็ดให้เรานี่ก็ เสียเงินถิ่มนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกปุ๋ยผมเคยพูดไปแล้วว่าแนวทางพี่น้องแนวทางในการเลือกปุ๋ย เราต้องเลือกเลยพี่น้อง อย่างเช่นสูตร15ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้สูตร15เนี่ยมี2แบบพี่น้องสูตร15เสมอนี่มี2แบบ ไอ้เสมออันที่1ก็คือ อย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างเช่นสูตรไอ้เสมอสูตรเสมอ15 15 15กระต่าย สูตร15 15 15กระต่ายนี่เป็นปุ๋ยคอมพาวด์พี่น้องเป็นปุ๋ยเม็ดสีเม็ดเดียว แบบนี้เนี่ยคือจะเหมาะกับนาน้ำลึกนาน้ำเยอะเป็นปุ๋ยที่มันละลายช้า เอาไปใส่อันนี้เนี่ยจะเหมาะกับ พื้นที่ที่เขาเรียกว่าน้ำหลากหรือว่าน้ำลึก มันสิเหมาะพี่น้องเพราะว่าปุ๋ย15 15คอมพาวด์เนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะละลายช้ามันสิตกฮอดดินก่อนมันจั่งค่อยๆละลาย มันตกฮอดดินก่อนจั่งค่อยๆละลายเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงน้ำหลากน้ำอะไรมามันก็ถามว่ามันเสียหายไหมมันก็เสียหายพี่น้องแต่มันก็เสียหายน้อย มันเสียหายน้อยกว่าปุ๋ยที่ แยกส่วนหรือว่าปุ๋ยเบ้าเบน อีกอันนึงน่ะก็คือเป็นปุ๋ยไอ้15 15ปุ๋ยเบ้าเบนปุ๋ยเบ้าเบนก็คือ เป็นหลายสีพี่น้อง สามสี สี่สีขึ้นไปพู้นแหละ อันนั้นน่ะมันเป็นปุ๋ยแยกส่วน โดยเฉพาะ ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสมันจะไม่ได้อยู่ในเม็ดเดียวกัน มันจะหลากสีเลยอันนั้นน่ะคือ มันสิเหมาะกับนาที่ ไม่ใช่น้ำหลากมันจะเหมาะกับนาที่เป็นน้ำตื้นพี่น้อง เพราะว่าหยังมันจึงเหมาะ ก็เพราะว่าปุ๋ยที่มันแยกส่วนเนี่ยพี่น้องปุ๋ยที่มันแยกส่วนเนี่ยคือ โดยเฉพาะยูเรียเนี่ยยูเรียมันระเหยเร็วพี่น้อง ยูเรียมันระเหยเร็ว ไอโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมันไม่ค่อยระเหิดระเหยสักเท่าไหร่หรอกไอสำคัญไอยูเรียเนี่ยเพราะว่ายูเรียเนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่ละลายไวมากอย่างสมมุติว่าถ้าเราเอาไอปุ๋ย ไอ เบาเบนเนี่ย ปุ๋ยเบาเบนหรือปุ๋ยแยกส่วนเนี่ย ไปหว่านในนาน้ำลึกแบบเนี้ย เราหว่านลงไปเนี่ยไนโตรเจนมันสิละลายก่อนพี่น้องไนโตรเจนมันจะละลายก่อน ละลายน้ำก่อนที่จะตกลงถึงดินก่อนที่ข้าวมันจะได้กินนั่นแหละมันจึงเสียประโยชน์ไปพี่น้องมันจึงเสียประโยชน์ไป ไอ้น้ำเยอะไม่ว่าละลายเร็วไม่ว่าแถมยังฝนตกน้ำหลากอีกยูเรียไปก่อนหมู่เลยพี่น้องไอ้ยูเรียน่ะมันละลายเร็วมันไปเร็วพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเสียประโยชน์เยอะเพราะฉะนั้นน่ะการเลือกปุ๋ยนี่มีส่วนนะพี่น้องมีส่วนสำคัญเด้ บางคนก็คอมเมนต์มาถามโอ้ยใส่ปุ๋ยไปแล้วทำไมมันไม่เหลือทำไมมันไม่เขียว มันต้องดูว่า ไอ้แต่ละชนิดปุ๋ยมันเป็นแนวใดแล้วก็หน้างานแบบนี้นะพี่น้องคือจังเอายูเรียไปหว่านใส่นาน้ำหลากไว้เนี่ยพี่น้องคิดว่ามันสิเขียวบ่ แต่ตรงกันข้ามถ้าเราเอาปุ๋ยที่มัน ผสมกันทั้ง3สูตร ไว้ในเม็ดเดียวกันแบบเนี้ย คือยูเรียมันก็ค่อยๆปลดปล่อยฟอสฟอรัสก็ค่อยๆปลดปล่อยแล้วก็โพแทสเซียมมันก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมา มันบ่จวดจ้าดนะพี่น้องอันนั้นน่ะมันสิได้ประโยชน์สำหรับไป นาน้ำลึกนาน้ำไหลเพราะฉะนั้นเนี่ยการ เลือกใช้ปุ๋ยนี่ก็สำคัญพี่น้องสำคัญคือกัน เพราะว่าคือ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการลงทุนนั่นแหละมันคือการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพ บางคนก็ถามเข้ามาบอกว่าการฉีด ไอ้ปุ๋ยทางใบได้ไหม ถามว่าฉีดได้มันฉีดได้นั่นแหละพี่น้องแต่ทีนี้ไอ้ลักษณะเนี่ย ถ้าเราสิไปฉีดปุ๋ยทางใบนะสำหรับผมนะผมว่ามันเมื่อยพี่น้องมันเมื่อยแล้วก็มันยุ่งยากและอีกอย่างนี่คือมัน ไอ้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริมพี่น้องมันบ่แม่นอาหารหลัก ยังไงมันก็สู้ปุ๋ยทางดินไม่ได้หรอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะเราจะทำยังไงล่ะในเมื่อเรา อย่างสมมุติตาสีตาสาทั่วไปเอาจังซี่เอาไม่ต้องเอาไอ้วัยรุ่นดอกเอาเพราะว่าวัยรุ่นเขาทำยังไงก็ได้แม่นบ่ล่ะเอาแบบตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปนี่แหละใช้ปุ๋ยเม็ดนี่แหละ ก็คือเราต้องเลือกปุ๋ยนั่นแหละพี่น้องเลือกปุ๋ย เอาปุ๋ยที่มันเม็ดที่มันละลายช้าเอาปุ๋ยที่มันเป็นเม็ดสีเดียวกันน่ะ ทั้งกระสอบนะมันมีแค่เม็ดสีเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีอิหยังก็แล้วแต่นะให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งกระสอบเลย ไอ้แบบนั้นแหละเขาเรียกว่าปุ๋ยไอ้ปุ๋ยคอมปาวพี่น้องเอาแบบนั้นน่ะมาใส่สำหรับไปนาน้ำหลากนาน้ำลึกแบบนั้นมันสิเหมาะกว่าพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอกคือถ้าเราไปมองแต่บอกว่าโอ้ยมันสูตรเดียวกันทำไมตัวนี้ถูกกว่าทำไมตัวนั้นมันแพงกว่า มันอยู่ที่ประสิทธิภาพพี่น้องมันอยู่ที่ประสิทธิภาพแล้วก็ ไอ้หน้างานแล้วก็หน้าที่ของปุ๋ยนั่นแหละลักษณะ ว่ามันเฮ็ดแนวใดมันมีประโยชน์ยังไงบางครั้งบางทีมันแพงไอ้สูตร15 15กระต่ายมันกระสอบละ 1,100แม่นบ่แต่ปุ๋ยสูตร15 15ไอ้สูตรอื่นมันกระสอบละ900แบบเนี้ยหรือไม่ก็พันถ้วนมันต่างกันแค่100แบบเนี้ยบางทีเราก็ต้องเลือกไอ้ที่มันแพงเพราะว่าประสิทธิภาพมันได้เต็มที่ไงพี่น้องเราต้องมองจุดนี้ด้วยดิไม่ใช่อะไรก็มองแต่ถูกถูกถูกบางครั้งบางทีมันถูกกันแค่10บาท20บาทแบบเนี้ยเราต้องเจาะลึกลงไปว่าประสิทธิภาพ ในการทำหน้าที่ของเม็ดปุ๋ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยทั้งคอมปาวทั้งเบ้าเบนเนี่ย มันมีหน้าที่แบบไหนมันเหมาะกับพื้นที่ยังไง มันถามว่าปุ๋ยทุกชนิดมันดีหมดดีหมดปุ๋ยทุกชนิดปุ๋ยทุกยี่ห้อดีหมดแต่ทีเนี้ย ถ้าเราเอาไปเลือกใช้เอาไปใช้ที่มันไม่เหมาะกับพื้นที่ไม่เหมาะกับลักษณะการปลดปล่อยของปุ๋ยไม่เหมาะกับ หน้าที่การทำงานของปุ๋ยนี่มัน ก็เสียประโยชน์ถิ่มซื่อๆพี่น้องเสียประโยชน์ทิ้งเฉยๆเสียเงินถิ่มซื่อๆเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวจะใส่ปุ๋ยรับรวงรับท้องเนาะแต่สำหรับช่วงนี้ก็ยังมีท่านได้เหมาะปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าพายุมันยังบ่ทันได้ออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอดูอีกสัก อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ช่วงวันที่10กันยานี่สิเหมาะพี่น้องเหมาะ10กันยาเป็นต้นไปไม่เกิน20กันยาเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับการใส่ปุ๋ยรับรวง สำหรับข้าวนาปีกข6กับมะลิ105พี่น้อง โอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมายมาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ดู โอเคครับผม